ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ ตอน ทำบุญกับหลวงปู่มาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ ชื่อเสียงเงินทองและยศถาบรรดาศักดิ์ อาจจะมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของผู้คนในปัจจุบัน เพราะเดี๋ยวนี้ คนเรามักจะมองกันที่เปลือกนอก ยิ่งคุณมีฐานะมีชื่อเสียงมากเท่าไหร่ อภิสิทธิ์ของคุณก็จะมากขึ้นเท่านั้น แต่สำหรับหลวงปู่สวงแล้ว ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน หลวงปู่สวงไม่เคยเลือกที่รักมักที่ชัง แต่หากผู้ใดเดือดร้อนและมาขอความช่วยเหลือจากหลวงปู่ หลวงปู่ไม่เคยปฏิเสธ แต่ทั้งนี้ ก็ต้องขึ้นอยู่กับบุญที่เขาคนนั้นได้สั่งสมมา และใจที่ศรัทธา และเชื่อมั่นในปฏิปทาในตัวของหลวงปู่ ดังเช่นคุณสมพิษ เอฟ ซี ของทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ที่ท่านไม่เคยพบเจอ หรือแม้กระทั่งรู้จักหลวงปู่สวงมาก่อนเลย จนกระทั่งเมื่อประมาณสองเดือนที่ผ่านมา ไม่รู้ว่าเป็นความบังเอิญ หรือปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวง ที่ทำให้คุณสมพิษ ได้ไปเปิดดูทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย เมื่อได้ฟัง ก็เกิดความศรัทธาขึ้นมาในทันที ซึ่งในขณะนั้น คุณสมพิษ มีอาการคันที่ศีรษะ และลำตัว รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย ยิ่งตอนนี้พี่ชายก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว ทำให้ไม่มีใครช่วยเหลือคุณสมพิษได้เลย เมื่อก่อนพี่ชายยังช่วยรักษาได้บ้าง แต่ไม่นานก็กลับมาเป็นอีก ซึ่งพี่ชายเป็นหมอธรรมที่รับรักษาผู้คนที่โดนคุณไสย เมื่อพี่ชายได้จากไป ก็ไม่มีใครที่จะสามารถช่วยให้อาการมันทุเลาลงได้เลย
ขอพรหลวงหลวงปู่ว่า หลวงปู่พี่ชายหนูน่ะตายไปแล้วนะ
<laughs>
พูดตรงนี้มันอัดนะคะ แล้วก็ ว่าพี่ชายหนูที่รักษาหนูเรื่องคุณไสยนะก็ตายไปแล้วนะ หนูไม่มีใครช่วยเลยนะวันนี้จ้ะ
จวบจนกระทั่งได้มาดู และมาฟังเรื่องราวของหลวงปู่สวง จากทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย แล้วเกิดความศรัทธา เมื่อดูจบ คุณสมพิษได้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้หลวงปู่สวง ช่วยให้หายจากโรคที่เป็นอยู่ เหมือนดั่งหลวงปู่สวงเป็นที่พึ่งสุดท้าย หลวงปู่สวง จะรับรู้ถึงความทุกข์ที่คุณสมพิษได้รับอยู่ในตอนนั้นหรือไม่ เรามาฟังคุณสมพิษเล่ากันเลยครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอ่ออยู่บุรีรัมย์ตรงไหนฮะ
อำเภอเมืองค่ะ
อ๋ออยู่อำเภอเมือง อยู่บ้านอะไรนะฮะ
บ้านเสม็ดค่ะโคกกลางค่ะ
บ้านเสม็ดโคกกลาง
ค่ะหมู่หนึ่งค่ะ
ห่าง ห่างจากวัดไพรเยอะไหมฮะ
วัด ไหนคะ
วัดวัดห่างจากวัดไพรพัฒนาเยอะไหมฮะ
ไปพัฒนาอยู่ที่ไหน
วัดวัดที่วัดที่มีศิริลักษณ์ของหลวงปู่สวงนะครับ
อืมมาทางนี้ไม่มีค่ะ บ้านเสม็ดอำเภอเมืองแต่อยู่ฟากเขากระโดงค่ะ
เขากระโดง
แต่ฟากเขากระโดงไปทางโน้นอีกอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่เพราะว่าบุรีรัมย์นี่ไกลห่างกันเป็นร้อยร้อยโลแล้วมีความศรัทธาหรือว่ามีอภินิหารอะไรกับหลวงปู่ฮะ
ใต้ค่ะ อภินิหารเลยค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อืมนานหรือยังฮะ
เพิ่ง ดูรายการของน้านี่ค่ะค่ะแล้วก็ ดูดูไปก็เออ เหมือนจะดีเลย วันนั้นเครียดมากเลยเครียดจริงๆสุดๆเลย
อืม เหรอ
จะ นี่ก็
อืม
ขอขอพรหลวง หลวงปู่ว่า
อืม
หลวงปู่พี่ชายหนูน่ะตายไปแล้วนะถึง
อืม
พูดอย่างนี้มัน อัดนะคะ
อืม
แล้วก็ ว่าพี่ชายหนูที่รักษาหนูเรื่องคุณไสยนะก็ตายไปแล้วนะ
ครับ
หนูไม่มีใครช่วยเลยนะวันนี้จ้ะ
ครับ
แต่เลยก็ขอให้หลวงปู่ช่วยหนูด้วยนะ หนูเครียดเลยก็วันนั้นหนูก็นอนหลับนอนหลับก็ฝันเห็นหลวงปู่ ยื่นอะไรมาไม่รู้ใส่มือแล้วหนูก็กำไว้หนูก็นอนหลับต่อค่ะ
ครับ
อ่านี่ก็ตื่นเช้ามาก็ คืนต่อมาก็ฝันอีกเห็นหลวงปู่อีกครั้งนึง
ครับ
นี่ก็ หนูบอกว่าหลวงปู่หัวหนูเนี่ยเหมือนโคลนเต็มหัวเลยนี่ก็
อืม
อะไรไม่รู้มันเดินเต็มร่างกายจนหนู เครียดแล้วนะ
ครับ
พี่พอพี่ชายตายไม่พอเท่าไหร่มันเต็ม ร่างกายเลยจ้ะมันเอง นี่พอ ตอนเช้ามาก็รู้สึกว่าหัวนี่เจ็บแต่ก่อนลุกตอนเช้ามันจะคันมากค่ะ
อ่าฮะ
นี่ก็จะนี่คัน คันแล้วก็ตอนเช้ามามันมันไม่คันแล้วมันกลับเจ็บหัวที่เคยเกานะคะ
อืม
เต็มหัวเลยเพราะว่ามัน เกามันตั้งหลายปีแล้วเนาะ
อือฮะ
สี่ห้าปีแล้ว
อืม
พอได้ อธิษฐานถึงถึงหลวงปู่ นี่ก็ ไอ้ที่เดินตามร่างกายมันก็หายไปโดยเหมือนปลิดทิ้งเลยค่ะ
เนอะฮะ
จ้ะนี่ก็หัวที่เคย
ที่หัวก็ไม่คันแล้ว
ค่ะไม่คันแล้วค่ะ
อืม
ไอ้ที่เป็นโพนเหมือนคล้ายๆโพน ตามทุ่งนาแหละเหมือนไอ้เหมือนสิวแหละ
โคลน เป็นโคลนเหรอโคลนตามทุ่งนา
มันค่ะ โพนจ้ะมันเหมือนคล้ายโพนโพน
โพนคืออะไรฮะโพน
โพนก็คือเหมือน ไอ้ที่ปลวกอยู่นะจ๊ะมันดันขึ้นนะจ๊ะมันสูง
อ๋อ อืม
มันเต็มหัวเลยนี่ก็
อืม
จากนั้นก็กลายเล็กๆๆเหมือนสิวก็ค่อยๆหายหายหาย
อืม
อันนี้ก็คือ ธรรมดาหนูไปหาพวกหมอดูไอ้ที่เขารักษาทางนี้นะพวกคุณไสย
อืมอืม
แล้วไปแป๊บเดียววันหลังก็เป็นอีกอันนี้คือหายหายหายหมดสิ้นแล้วค่ะ
อืม อืมอืม
อันนี้คือความอัศจรรย์ของหนูคือ ศรัทธาหลวงปู่
อืม
ตั้งแต่วันที่ขอให้หลวงปู่ช่วย
เหรอ
ทั้งที่หนูยังไม่รู้จักหลวงปู่หรอก
เหรอ
แต่ยังไม่รู้จักเลยไม่เคยรู้จักเลย
อืมแต่
พอฟังรายการของ พี่อริชัยนะคะเลย
เหรอครับโอ้โห
เอ่อ ถึงว่าสุดยอด <laughs> จาก
เออผมก็ปลื้มไปด้วยที่ผมผมเป็นสะพานบุญให้ทุกคนเอ่อหายจากโรคร้ายต่างๆหลวงปู่ช่วยนะ
จ้ะ จ้ะนั่นแหละ จ้ะหลวงปู่ช่วยจริงๆค่ะ
เออ ครับ
พอแต่พวกเขาไปหนูไม่รู้จักเลยว่าเขาไปหลวงปู่สวงหลวงปู่สวงตอนนั้นหนูไม่รู้จักเลยก็ไม่ได้ไปกับเขาค่ะ
อืม
พอฟังรายการของพี่นะ
ครับ
หนูอยากอู้เสียดายจัง
อืม
<laughs> ไม่ได้ไปเลยว่าให้
อืม
ให้หนูถูกหวยลอตเตอรี่วันที่หนึ่งบ้างเนอะหลวงปู่จะหนูจะได้ไป
อ่า
กราบท่านเลย
ผมเลยงงเพราะว่ามันมี เอฟ ซี ผมเยอะมากผมก็เลยจำผิดจำถูกอืม
ไม่เป็นไรยานี่
ฮ่าฮ่า
เพิ่งรู้จัก เพิ่งรู้จัก
ครับ อืม
ได้สองเดือนนี้เอง
เหรอเพิ่งเพิ่งดูรายการผมได้สองเดือนเหรอ
ท่านก็ ค่ะ
อืมแล้วได้ถูกลอตเตอรี่ถูกหวยเขาบ้างไหมที่ผ่านมาเนี่ย
ยังค่ะบุญยังไม่ถึงค่ะ
เหรออ้าว
เมื่อวันวันนั้นสวดมนต์
ก็ อืมก็ทางรายการผมก็ที่บอกเบอร์ไว้ห้าสองสอง กับอะไรกับเงินที่หลวงปู่ให้ผมมาทั้งหมดสองร้อยสามสิบห้าบาทอ่ะมันเข้าหมดทั้งบนทั้งล่างเลยอ่ะ
หาลอตเตอรี่ไม่มีแต่ไปซื้อใต้ดินแล้วมันออกท้ายเลขท้ายค่ะ
เหรอ อืม
ห้าสองสองอ่ะ
อืมอืมอืมแต่
ส่วนอันนั้นแต่อัน
สองสามห้าไม่ได้ซื้อ
อันสองสามห้านี่
ไม่ได้ซื้อ
สองเนี่ยไม่ได้ซื้อ
<laughs>
ไล่ไม่เป็นจ้ะ
อ่า อ่ะดีแล้วเพราะว่าปู่ปู่
<laughs> ดวงไม่ดี
ปู่ช่วยเราแค่เรื่องโรคที่เราเป็นอยู่ก็หายก็โอเคแล้วนะ
วันวันนั้น
ครับ
จะได้ฟังได้ฟังที่ที่อยู่เมืองนอกว่าหาย เอาน้ำนั้นรักษาเอานมมาเอามาทาขามันก็
ครับ อืม
ดีขึ้นแล้วจ้ะ
อืมอืมอืม
จากแต่ก่อนนั่งโต๊ะไม่ได้พอลุกขึ้นเนี่ยหนูจะปวดขามากเลย
เหรอแล้วเอาน้ำจากที่ไหน
อันนั้นเมื่อวานไปงานศพ น้ำที่ถวายหลวงปู่เลยจ้ะ
อ๋อเออเออดีดีดี
เอามากิน จ้ะ ถวายเป็นขวดนี่ก็เอามากิน
อืม แล้วพวกเอ็มร้อยห้าสิบอะไรพวกนี้เราถวายไหม
ยังไม่เคยเลยจ้ะ
เออปู่ชอบเอ็มร้อยห้าสิบ แล้วก็
อ๋อจ้ะ
แล้วก็ ปลาช่อนย่างปลาดุกย่างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจ้ะ
แล้วก็ แล้วก็ต้มยำน้ำใส ต้มแบบลูกทุ่งต้มยำปลาช่อนอะไรเงี้ย
จ้ะ
ปู่ชอบ
จ้ะ
ปู่ชอบขนมฝักบัว
อืม
รู้จักขนมฝักบัวไหม
จ้ะ รู้จักจ้ะ
อ๋อนั่นแหละปู่
ก็ทำขายอยู่
เออหลวงปู่ชอบขนมฝักบัวข้าวหลาม
จ้ะ
แล้วก็
อืม
น้ำตาลสด แล้วเราอยู่กับใครที่เนี่ย
อยู่สองคนลูกแต่แต่แต่งงานก็อยู่คนละบ้านค่ะ
เหรอ
จ้ะ
อืมแล้วเราถ้าปกติธรรมดาเราทำอะไร
ทำนาค่ะ
ทำนา อ๋อแล้วเป็นไงปีนี้เป็นไงอ่ะ
จ้ะ ปีนี้ข้าวถูกมากโลละห้าบาท
เหรอ
ห้าหกบาท
แล้วมัน แล้วเราพอไหมล่ะพอใช้ไหม
ก็ ไม่พอพอดีได้
อืม
ของ ของหลวงให้
ฮะอ๋อเขาทางหลวง
พอใช้ค่าอันนั้น
ทางหลวงให้แล้วแล้วพอเราพอใช้ไหม
จ้ะ จ้ะ ก็ พอใช้ค่ารถค่าเกี่ยวค่าไถ
อืม
ค่าปุ๋ยอ่าเท่าก็ได้ค่าปุ๋ยคืนจ้ะ
อืม อืม อ๋อ
ปีนี้ก็ได้ข้าวกินไว้แค่ถุงถุงครึ่ง
อืม
<laughs> อืมจ้ะลูกค้าขอถามหน่อยหนึ่งได้ไหมคะ
ครับได้ครับ
หนูมันเคยเห็นอาจารย์เล่นหนังใช่ไหมคะ ใช่ไหม
<laughs> โอ้
ตอนนั้นหนูเด็กๆหนูจำได้อ่ะ
โอ้ยยังจำได้ได้ยังไงอ่ะ
จำได้สิคะกันตอนนั้นหนูเป็นเด็กอยู่แล้วก็อาจารย์ก็เล่นหนัง <laughs> หนูเหมือนว่าเออคล้ายๆคล้ายๆตาม
อื ม อืม
ท่านเปิดรายการอะไรเนาะเลยเปิดดูค่ะเลยว่าเห็น รายการของหลวงปู่สวง หนูก็เปิดดูทุกวันเลยทุกทั้งวันเลย
อืม อืม เอ้ยแต่ว่าเล่นหนังเนี่ยมันนานแล้วเล่นอยู่หน่อยเดียวนิดเดียวนะใช่ไหม
นิดเดียวหนูแต่ก็จำได้อ่ะ
อะไรโอ้โหเก่งขนาดนั้นเลย
<laughs> จ้ะ
อืม
แต่ไม่รู้เรื่องอะไรแต่หนูก็จำได้ตอนนั้นหนูเด็กๆอยู่
อืม อ๋อนั่นเกิดเกิดมาลุย
จ้ะ จ้ะเกิดมาเลย
เอ่อของพนาฤทธิ์ไก่คนขอนแก่น <laughs> แล้วมีพระอภินิหารอะไรอีกไหม
อ่าพี่หันเมื่อกี้หนูเปิดโทรศัพท์
อืม
ว่ากดว่าย้อนดูเบอร์โทรของวัด
ของวัด
แต่หนูกดนิดเดียวจ้ะ
วัดไหนวัดไหน
วัดอ่าไพพัฒนาหรือเปล่าว่าอืม
อ๋อวัดไผ่พัฒนา
จ้ะ
อืม
นี่หนูกดครั้งเดียวแต่วิ่งให้ตั้งสิบกว่ารอบวันนึงค่ะไม่รู้ว่าหลวงพ่อหนูเปิดดูนิดเดียวเองหนูจำไม่ได้เลย
อืม
หนูจะเขียนนะ
อืม
เหมือนจะเออมันคล้ายคล้ายๆท่านอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
อืม
เหมือนท่านจะแกล้งสองรอบในวันนี้
อืม
เออ
เอาละยังไงก็เอ่อศรัทธาหลวงปู่รับรองว่าเราจะได้ในสิ่งที่เรา แปลกๆนะที่มันอัศจรรย์มากแล้วมันก็เกิดขึ้นได้จริงๆขอให้ศรัทธาปู่
จ้ะจ้ะหนูศรัทธาอยู่แล้วเพราะว่า อันหนูนี่จะบอกคนที่ยากจนเหมือนหนูนี่ได้ไหมคะ
อืมอืม ได้ได้เลยได้เลย
จ้ะ
เออ
เพราะเขาก็อยู่ทางทางป่าทางโน้นว่ามีกระหังมีปอบเยอะ
เดี๋ยว
หนูก็แนะนำเขาอยู่จ้ะ
อืม
ทางบ้านนี้มีมีคนเล่นวิชาเยอะค่ะ
เหรอ
ค่ะคุณใสเนี่ยคุณใส
อืม
ปอบก็เยอะ ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยววันหน้าจะจะโทรหาอาจารย์ใหม่นะคะ
อืม ครับแล้วมี
จ้ะ
มีรูปเลิกบูหลวงปู่บูชาอยู่ไหมอ่ะ
เอาวันเมื่อวานหนูไปถ่ายเอกสารเอากับ คลิปของอาจารย์นี่แหละไป
เหรออืมดีเอาละแค่นั้น
ค่ะถ่ายได้สองภาพ
ถ้าเรามีสัตความศรัทธาแล้วไม่ไม่ว่าเป็นอะไรมีรูปหลวงปู่ก็ใช้ได้หมดแล้วหลวงปู่คุ้มครองนะ
จ้ะ
นะครับโอเคขอให้เอ่อประสบความสำเร็จในชีวิตนะไม่ต้องทุกข์ยากไม่ต้องเครียดอะไรต่อไป
จ้ะ จ้ะ
แล้วต่อไปนี้หลวงปู่คุ้มครองดูแลอยู่ไม่ต้องห่วงนะครับ
จ้ะ ค่ะค่ะ
โอเคครับรักษาสุขภาพนะครับ
จ้ะสาธุสาธุสาธุจ้า
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เหตุเพราะมีบุญสัมพันธ์กัน จากที่ไม่เคยรู้จักหลวงปู่สวงเลย จู่ๆคลิปเรื่องราวของหลวงปู่สวง จากช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ก็เด้งขึ้นมาที่หน้าจอโทรศัพท์ของคุณสมพิษอย่างไม่รู้สาเหตุ จนกระทั่งหลวงปู่มาเข้าฝัน ช่วยให้คุณสมพิษหายขาดจากอาการที่ต้องทนทุกข์ทรมานมามากกว่า สี่ห้า ปี ตอนนี้ เหลือเพียงแค่อาการปวดขา ที่เมื่อก่อนต้องเดินลากขา แต่ตอนนี้ หลังจากที่ถวายน้ำหลวงปู่ แล้วลาน้ำมาดื่มกิน และเอาน้ำมาลูบขา อาการของคุณสมพิษ ที่นับวัน ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆโยโสภควา อาระหังสัมมา กันตุยทูบกันตุยเตียน กันตุยมะหมาย อากูอากู ก่อนจากกัน อย่าลืมขอพรหลวงปู่ เอาแค่ที่เราได้อย่างเพียงพอไม่ลำบาก เมื่อนั้น หลวงปู่คงจะเมตตาท่านสักวัน คงไม่นานเกินรอ อิลิเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวง อาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ